ป๊าดทุกคนดูอันนี้ใหญ่ใบใหญ่งาว โอ้โห ต้นตะบองเพชรทั้งนั้นจ้ะทุกคนดู เต็มภูเขาเลยจ้า เดี๋ยวพาทุกคนมาดูต้นนี้ใกล้ๆ ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้น่ารักน่ารัก เห็นไหม นี่ไง นี่ไง น่ารักเนาะ น่ารักเนาะ น่ารักมาก ต้นเล็กกระจุยกระจี เดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่า ต้นน่ารักมากเลยอะ ตุ๊บมุบติ๊บมิบทุกคนน่ารักน่ารัก โอเค We save the water when we walk down. Wow. Wow, wow, wow. Ready to go. Good morning จ้ะทุกคน วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่2นะ วันนี้เราจะไปพาไปเที่ยวบนเขานะ อย่าเรียกว่าไป hiking ดีกว่า เราจะพาไปเที่ยวบนเขา แล้วก็สรุปก็ hiking แหละเนาะ เพราะเราจะ hiking ขึ้นไป เขานี้นะ จะเป็นเขาที่ถ้าขึ้นไปข้างบนสุด จะโอเค รถไปรษณีย์ผ่านเนาะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งให้ผ่านไว้ก่อน รถไปรษณีย์เสียงดังมากเลย เขานี้จะเป็นเขาที่เวลาเราขึ้นไปข้างบนสุด เราจะสามารถมองเห็นตัวเมืองของฟีนิกซ์ได้แบบเต็มที่เลยอ่ะ ก็คือเห็นตัวเมืองของฟีนิกซ์ทั้งหมดเลยนะ บ๊อบออกมาละ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะ แต่ถ้าขวัญเห็นภาพบรรยากาศสวยๆระหว่างทางที่ไปก็เดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้ให้ทุกคนได้ดูกันให้มากที่สุดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่นู่นค่ะ Good morning, Bob.
Good morning.
Good morning to ท่านผู้ชม Where we going today?
We're going to Piestewa Peak.
The name is
Piestewa.
Piestewa Peak. ชื่อของเขาที่เราจะไปนะ ออกเสียงยากเหมือนกันเนาะพยัตวา Peak, right, Bob?
Yes.
พยัตวา Peak. How do you spell it? P I E S
Piestewa.
T E W A พยัตวา Peak. Okay. <laughs> Okay, we ready to go, right?
I think so.
เส้นทางในการไปนะคะท่านผู้ชมก็ไม่ยากเลยค่ะ เราออกจากตัวเมืองฟีนิกซ์ไปประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ขับรถชมวิวไปเพลินๆแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ มาถึงกันแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไป Oh, we start here from here. เดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทตรงนี้กันนะ ขึ้นเขาจากตรงนี้ไปกัน ก็ขับรถมาไม่ไกลนะทุกคนประมาณ 20 นาทีนะ ขับออกมาจากในตัวเมืองของฟีนิกซ์นะ ไม่ไกลมากไม่ไกลมาก เห็นไหมทุกคนพอมาก็เห็นแล้วค่ะแคคตัสข้างหลัง อุยแต่แดดเปรี้ยงๆมากดิฉันขอใส่แว่นตากันแดดก่อนนะ เอาเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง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  เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันต่อเลยนะ ยาวๆเลยนะ ยาวๆเลย ไปตามกันไป โอ้โห แดดร้อนมาก ดีนะเนี่ย ตัดสินใจเปลี่ยนเสื้อทันนะเมื่อเช้าใส่เสื้อแขนยาวนะ เห็นบ๊อบบอกว่าอุ้ยร้อนมากเลยนะ ก็เราก็เลยรีบเปลี่ยน แต่ร้อนจริง ๆ วันนี้ 72 แล้วก็แดดเปรี้ยงๆเลยวันนี้นะ 72 ดีกรีวันนี้ โอ้ดูสิทุกคนเห็นต้นตะบองเพชรแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย นี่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 ตรงนี้จุดแรกทุกคนเดี๋ยวซูมใกล้ๆ นี่ไง นี่ไงคะโอ้ยบ๊อบเดินมาโลโคเคเข้าไปในป่าโคละอ้าว เห็นไหมต้นนั้นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นใกล้ๆไหมเห็นใกล้ๆไหม นี่ไง นี่ไง มันก็ได้กลิ่นไอของความเป็นแอริโซนานั่นจ้า นี่ไง ต้นตะบองเพชรทั่วเลยจ้า ทางขึ้นก็ประมาณนี้นะทุกคนดูด้านหลังขึ้นมา ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะ ต้องเวลามาต้องเตรียมตัวให้ดีเลยนะ โดยเฉพาะรองเท้าที่เราจะใส่เดิน ขึ้นเขาอะนะ มันอยู่ความ ไกลของมันอยู่ที่ประมาณไมล์ครึ่งอะนะ ก็ไม่ไกลมากอะคิดว่าก็เดินไปเรื่อยๆ สบายๆ แล้วก็เราก็ชมวิวไปเดี๋ยวขวัญให้ดูรองเท้าขวัญนะว่าขวัญใส่มาประมาณไหนนะ จะได้เตรียมตัวมากันถูกอะนะ เวลาเรามาเดินที่นี่ นี่นะ รองเท้าขวัญก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เนี่ย มันใส่ได้สบายเลยนะ ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวนะ เห็นไหม นี่เลยนี่เลยนี่เลย เหมาะแก่การเดินป่ามากนะ อ่ะเอาแค่นี้แล้วกัน พื้นที่เราเดินขึ้นไปก็จะเป็นประมาณนี้ นะ มันก็แห้งๆนะทุกคนเดินสบายๆนะ เนี่ยเดินเลาะขึ้นไปเรื่อยๆ เราขึ้นไปจอดรถข้างบนก็ได้นะ มันมีอีกจุดหนึ่งจุดนั้นจะเป็นจุดที่จอดรถจุดที่สองนะ ที่นู่นที่บ๊อบยืนอยู่ตรงนู้น นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนู้นแล้วก็เลาะขึ้นไปบนเขาทางนู้นขึ้นไปข้างบนนู้น แล้วก็เราสามารถขึ้นไปยืนอยู่ข้างบน แล้วก็มองลงมาข้างล่างเห็นวิวของฟีนิกซ์ได้เต็มที่เลยนะ นู่นเราจะเดินเลาะขึ้นไปทางนู้น ขึ้นไปตามนี้เลยนะทุกคนนะ นี่นะก่อนเราจะขึ้นนะ เราก็มาอ่าน ตรงป้ายตรงนี้ก่อนนะเขาจะเตือนเรานะว่าควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างนะที่แน่ๆก็ต้องเตรียมน้ำไปให้พร้อมเลยจ้ะทุกคน ไปกันเถอะ จะยากแค่ไหนก็ต้องลองนะ because it's not like a hiking in New York.
No.
ต้องลองจ้ะทุกคนเพราะว่าที่นี่อากาศมันร้อน เพราะฉะนั้นต้องเตรียมน้ำให้พร้อม ในการเดินเขา เพราะมันจะร้อนมาก แค่ขึ้นมาตรงนี้ก็เริ่มร้อนแล้วเพราะว่าแดดมันเปรี้ยงๆเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูตรงมุมด้านหลังเห็นไหม ข้างหลังนู้นเห็นปะ ตรงนั้นจะเป็นที่จอดรถนะ ก็ จะลองดูว่าขวัญจะไปได้ไกลประมาณไหน เพราะว่าเมื่อคืนก็ เตรียมตัว นอนหลับให้เต็มอิ่มอยู่แล้วเหมือนกัน เพราะว่ารู้ว่าวันนี้จะมา hiking เนาะ แล้วก็กินข้าวเช้าอะไรมาให้เรียบร้อย คือเตรียมพร้อมร่างกายให้เรียบร้อย แต่จะขึ้นไปถึงข้างบนสุดหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันนะจ๊ะ นี่ดูต้นนี้จ้าทุกคน ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ นี่คือต้นตะบองเพชรนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูต่อข้างบนเลย เยอะแยะมากมายอยู่ข้างบน You can continue, Bob. I'll follow you. บ๊อบแกเดินเร็วมาก เราก็มัวถ่ายวิดีโอไปแล้วก็พูดไป Sorry. Can you do it slow?
Maybe you should have a hat.
Huh?
You should have a hat.
Yeah, I have my hat. I'm gonna put it on. Oh wow. Now I'm tired already.
Yeah.
กลับมาใส่หมวกแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วค่ะ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยค่ะแดด ขึ้นต่อเลยนะคะ ทุกคนขึ้นต่อเลย เดี๋ยวเราจะเดินนำหน้าบ๊อบไปก่อน เพราะแกอยู่ด้านหลัง ตอนนี้บอกแกแล้วว่า เวลาขึ้นไป ให้เช็คฉันด้วย อย่าเดินดุ่มๆขึ้นไปเร็วเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวก็ไม่รู้อีก ขึ้นไปต่อเลยจ้าทุกคนโหเขานี้ ท้าทายมาก เพราะว่าขึ้นไปเรื่อยๆเลยจ้าทุกคน อ่ะ มองจากด้านนี้ว่าอีตอนที่เราเดินขึ้นมา เริ่มขึ้นมาสูงเรื่อยๆแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็มีจุดให้เราชมวิวเป็นระยะระยะไปนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะหยุดชมวิวตรงนี้ก่อนฮู้
This is another trail. You can go all the way around the mountain.
Is that different
Yeah, it's a good trail.
way to go?
It's long though.
It's long, longer.
Yeah.
โอ้แต่ฝั่งนี้มันเห็
It's not so high.
นวิว but we can see Phoenix this way. นี่ดูระยะขั้นบันไดขึ้นไป จริงๆมันขึ้นไม่ยากนะทุกคนนะ แต่ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังหน่อย แล้วรองเท้าเราต้องอย่างดีอ่ะ คือเหมาะแก่การปีนเขาอะว่างั้นเถอะ
These trees are like a kaffir lime tree with spikes.
You mean like a อ๋อต้นมะกรูดเหมือนต้นมะกรูด And then anything else you want to warning when you walk here?
About the snakes,
Yeah.
you have to watch out for rattlesnakes, which
Okay.
can hurt you very bad.
ต้องมีอีกอย่างนึงที่ต้องระวังนะทุกคนเวลา hiking ที่นี่ที่แอริโซนานี่นะ ก็คือต้องดูด้วยว่ามันมีต้องระวังเรื่องงู เพราะว่างูที่นี่มันจะค่อนข้างที่จะมีพิษมากกว่าที่นิวยอร์กนะ เพราะว่าเป็นงูที่อยู่โซนร้อนจะค่อนข้างมีพิษมากกว่าโซนหนาวนะ คิดว่าประมาณนั้นน่ะ ก็คือก็ต้องระวังหน่อย แต่โดยรวมแล้วตามทางที่เราเดินตรงนี้นะ มันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก แต่เวลาเราเดินออกนอกเส้นทาง ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ เพราะอีกอย่างหนึ่งนะที่ขอบอกทุกคนขอเตือนทุกคนก็คือ เวลามา hiking ที่นี่นะ ต้นไม้ใหญ่ ๆ สูงๆมันไม่ค่อยมี เวลาปวดฉี่ก็จะเดินไปฉี่ยากนะคะทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิง วิ่งเข้าป่ายากค่ะ ต้องหามุม ต้องหามุม และแล้วพวกเราก็มาถึงกันได้ครึ่งทางแล้วจ้าทุกคน แต่ขวัญจะขอปิดคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป กลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่อซะก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันในคลิปหน้านะคะ ว่าขวัญจะได้ขึ้นไปถึงข้างบนสุดของยอดเขาหรือเปล่า และก็เราจะสามารถได้เห็นวิวอันสวยๆข้างบนหรือเปล่าเนาะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย